คุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณกับเขานะคะ มีความผูกพันกัน มีความเอื้ออาทร มีความรักและหวังดีปรารถนาดีให้กันมากๆนะคะ อยากจะดูแลเอาใจใส่กัน รู้สึกเหมือนกับคนคนนี้มาเป็นคนที่เติมเต็ม มาเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากจะสร้างอนาคต มาเป็นบ้าน มาเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกัน อยากจะเป็นคนรักคนสุดท้ายนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีระยะทาง มีความห่างไกลกันก็ตามนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่พูดอะไรเยอะมาก แต่รู้สึกเหมือนในใจมันผูกกัน ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ งั้นขอดูก่อนว่าตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับเขาว่าผูกพันกันมานาน เหมือนเป็นความหลงใหลอะค่ะ เหมือนเป็นโชคชะตาที่ส่งให้คุณและเขาได้มาเจอกัน อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นบุญกรรมครั้งเก่าที่ทำให้มาผูกกันหรือเปล่า มันเป็นความลุ่มหลงนะคะ มันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ ลุ่มหลงแบบนี้ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มันหาคำตอบไม่ได้ มันเป็นความคิดถึง มันยังหาความชัดเจนใน ในความสัมพันธ์เนี้ยหาอะไรที่มันลงตัวยังไม่ค่อยได้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามันก็มีแนวโน้มที่ดีในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งเกิดจากการที่จะต้องมาพูดคุยมาเจรจา เหมือนมีอะไรก็ตามอาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีต มีบทเรียนมาแล้วอะค่ะ อะไรที่มันยังไม่ชัดเจนแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณรู้สึกว่าเออคุณสามารถที่จะพูดกับคนคนนี้ได้ หรือไม่ก็มีเซนส์ มีสื่อ มีอะไรก็ตามที่คุณสามารถที่จะขอต่อรองอาจจะเป็นคนที่ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้ หรือว่าเกิดจากการที่คุณตั้งเป้าหมายกับคนคนนี้ไว้ หรือสเปคแบบนี้อะไรแบบนี้ก็ได้อะค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออ พอมาเจอคนคนนี้มันค่อนข้างที่จะใช่ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ชัดเจนก็ตาม หรือว่ามาแบบเฮ้ย มันยังคลุมเครือคลุมเครือ ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าความรู้สึกที่มันดึงดูดกันอะ มันเยอะมากๆเลยนะคะ งั้นมาดูกันว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณมาเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ดีก็โผล่เข้ามาในชีวิตอะ มาแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเลย มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเป็นบรรทัดฐานของชีวิตเขาอะค่ะ เหมือนกับเขาอาจจะเคยเป็นคนที่เอ่อผิดหวังในความรักในความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้นะ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เคยเลิกรากันไปก็ได้ แล้วมันกลับมาเหมือนกับกลับมามาช่วยทำให้รู้สึกดี มาช่วยด้วยความปรารถนาดีโดยที่ไม่ได้หวัง ผลตอบแทนอะไรอะค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ทำอะไรด้วยใจจริงๆ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะค่อนข้างห่างไกล แล้วก็ดูเหมือนกับมามาหยุดหยุดมามาหยุดหยุดอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้อะ อาจจะเป็นคนที่จะต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยก็ได้อะค่ะ เขารู้สึกว่าในชีวิตคุณเนี่ยคนมันเยอะวุ่นวายเหลือเกิน แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าพออยู่กับคุณนะเขารู้สึกว่าชีวิตเขาช่างโชคดีจังเลย รู้สึกเหมือนเจอขุมทรัพย์ของชีวิต รู้สึกเหมือนเจอคนที่เป็นกำลังเป็นพลัง เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเติมเต็มเหมือนเป็นคนที่ทำให้ชีวิตเขาได้พบแต่เรื่องราวดีๆอะค่ะ งั้นมาดูกันว่าแล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเหมือนเป็นเนื้อคู่กันที่เคยพบเจอกันมาก่อน หรือบางคนอาจจะเคยเป็นคนรักเก่าที่หันกลับมาเจอกันนะคะ เมื่อระยะเวลาผ่านไป เขาอยากจะกลับมาแล้วอยากจะพัฒนาให้มันดีๆนะ อยากจะทำให้มันถูกต้อง อยากจะทำให้ชัดเจน เหมือนกับรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับฟ้าประทานมา หรือว่าเป็นคู่บุญที่สวรรค์ประทานมาค่ะ มันเหมือนกับชีวิตเขาอะมันพลิกฟื้นขึ้นมา อะไรก็ตามที่ไม่ดีเขาต้องการที่จะจบมันไปอะค่ะ เขาอยากจะทำให้มันดีนะ แต่ปัญหามันยังไม่จบแค่นั้น เขาอาจจะมีเรื่องราวคาราคาซังกับเรื่องเดิมๆ หรือว่าถ้าใครมีครอบครัวแล้วอะ มันอาจจะต้องไปจบไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาอะค่ะ ต่างคนต่างจะต้องไปยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำอะ ต้องไปแก้ไขปัญหานั้นให้ดีก่อนนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีงานการเยอะมากๆ แล้วก็อยู่ไกลกันมากๆก็ตามนะ ขอให้อดทนนะ แล้วมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ขอบทสรุปหน่อยนะ บทสรุปคุณกับเขาก็จะได้มีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยกันอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ขอให้คุณเป็นคู่รักที่ดีที่รักต่อกันนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แบ่งแบ่งกันได้ไหมอะแม่คนเดียวเนี่ย หืมแบ่งกันได้ไหมครับ แบ่งกันนะ นะ โอ้ ไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่น ไม่เอาไม่ดุไม่ดุ ไม่บ่น เออ แม่ขยับ พี่เขาไม่ได้ขยับ โอ้ย